แล้วเราก็เดิน ตากฝนมาเจอเห็ดชนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันคือเห็ดอะไร เดี๋ยว ให้ย่าออกก่อน ตรงหัวเนี่ย มันใช่เห็ดขอนสนไหม ปกติ หรือว่า honey mushroom เนี่ย ปกติเราเคยเก็บเห็ดขอนสนมันสีมันจะ แตกต่างจากกันนี้ ดอกมันจะใหญ่กว่านี้ แต่น่าจะใช่เนาะ อันนั้น ดูสินั่น เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ใช่ไหมมันขึ้นตรง ไอ้ต้นสน ต้นสนที่เขาตัดแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตอมัน ตอต้นสนน่ะ เขาถึงเรียกขอนสนหรือเปล่า <laughs> เนี่ยค่ะ นู่นอีกนู่นน่ะ เต็มเลยนั่นนะคะ เนาะ น่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวเรา จัดการเก็บก่อนค่ะเพื่อนๆ โอเค เนี่ยค่ะ ให้ดู โอ้โห กอใหญ่มากเลย ดูสิ นี่คือกอเดียวนะคะ ที่หัวมันขาดเพราะว่าเราเด็ด เอาไปใส่ถุง <laughs> ล้าง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน สวยไหมล่ะคะ สวยไหม จะให้ดูมันเยอะขนาดไหน นั่นอีกค่ะ เต็มเลย เต็มเลย นั่นนั่น ก็มี เต็มเลย เต็มเลยดูดิ มองดูคะ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม อุ้ย ใหญ่มโหฬาร ไหนลองออกมาสักก้อนนึง โอ้ มันดี นี่นะหน่อย อุ้ย แน่น วางไว้ โอ้ ดอกบาน อันนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเคยเจอ ดอกใหญ่กว่านี้ ไม่รู้มันอาจจะคนละสายพันธุ์กันด้วย เป็นดงเยอะๆอะไรกัน เก็บไม่หมดนี่เหรอ ผลงาน ของวันนี้เห็ดขอนสน เยอะมาก เต็มถุงช้อปปิ้งถุงแซนบุรีค่ะ โอเค ขั้นตอนที่ น่าเบื่อที่สุดก็คือการล้างเห็ดค่ะ มันเยอะอะ ล้างเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปต้มนะคะ
หลังจากต้มไปแล้วนะคะ ก็ เอามาล้างน็อกน้ำเย็นแล้วล้างออกสัก2รอบค่ะ เพราะว่าฟองมันเยอะ เสร็จแล้วค่ะ ก็แพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก 2-3 วัน ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามันจะเปรี้ยว